สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ True บอลไทยครับวันนี้ขอพาคุณผู้ชมมารับชม การถ่ายทอดสดครับเกมเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลไทยลีก 2 ครับ เป็นเกมนัดแรกครับไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับหรือว่ากลีบบัวนะครับ วันนี้ครับเกมเจ้าถิ่นครับพลังกาญจน์ FC ครับ จะพบกับแพร่ยูไนเต็ดนะครับในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับมีคุณสมยศแดงยวนและผมพสิทธิ์สุทธิกุลรับหน้าที่ในวันนี้ครับ ฝั่งของทางแพร่ครับได้เขี่ยก่อนนะครับ มาในชุดเสื้อขาวสลับฟ้านะครับก็ บอลกลับมาที่สุชาวครับอ้าวสุชาวไปเสียบอลหน้าเขตโทษ มีปะทะกันผู้ตัดสินปล่อยอ้าวแล้วบอล สกัดกับหลัง แม่เกือบเหมือนกันครับเกือบเข้าประตูตัวเอง
โอ้ เนี่ย
มาเทอุสทุ่มเข้ามาครับ เข้าขวาแล้วได้ปั่นลูกนี้แต่ว่าเบาครับไปตรงตัวประสิทธิ์พดุงโชค
นับประตูรวมนะครับ คือชนะเนี่ย
ร่าต้องแต่งบอลนิดนึงครับ มาร่าวางข้ามมาเสาสองแล้วเกี่ยวได้เปิดย้อนกลับมาได้ยิงแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โห มาแล้วครับพลังการแล้วก็เป็นทางกฤษณะเกษมกุลวิไลครับ 1-0 ครับ
โอ้นะครับจังหวะบอลยาวมาแล้วมีบอลตกพื้นนะครับแต่ยังเกี่ยวได้ครับพงษ์พัฒน์แล้วไหลมาลูกนี้ ถวายพาเลยนะครับให้กับกฤษณะเกษมคุณวิไลครับต้องชมครับจังหวะนี้ยังเกี่ยวมาทันครับบอลตกพื้น เกี่ยวไว้ได้แล้วก็แต่งมาหนึ่งจังหวะแล้วครับแล้วไหลมาลูกนี้ครับ
พยายามหาช่องเจาะอยู่ครับ ลองส่องไกลลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ตีเสมอ 1-1 เลยครับโอ้ประตูสุดสวยครับจากทางวราดรอุ่นอาจครับ ทีไกลขนาดไหนโอ้โหมี40
ครับโอ้
หลาครับ
ใช่ครับจับแต่งหนึ่งจังหวะดูครับโอ้โหแล้วกดลูกนี้ โอ้โหเนี่ยครับแต่งหนึ่งแล้วไหลมาแล้วกดด้วยเท้าซ้ายแล้วบอลพุ่ง ประสิทธิ์ไม่ทันนะครับดูครับบอลแรงมากครับ ยิงไกลแต่ว่าบอลพุ่งแรง
เปิดลูกนี้ชกทิ้งออกมาครับสุภวัฒน์ยิงสวนไม่เข้ากรอบครับมาเช็คแล้วครับทางสุภวัฒน์ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกครับทัศวีเดะย้อนกลับมา ซูซ่า ได้ซัดลูกนี้โดนปลายมือครับแม่ บอลเกือบเสียบเสาเหมือนกันครับ
ดูครับจังหวะ โยกตัวหลบแล้วกดด้วยเท้าซ้ายครับลูกนี้
เปิดเรียบ แล้วบอลเลยเสาสองได้ยิงโอ้โห
เอ้า โอ้โห
กลายเป็นแพร่ขึ้นนำ 2-1 ครับ
ครึ่งหลังครับดูครับลูกสูตรครับวรุษครับเปิดมาแล้วพยายามไขว้ขาหลอกครับแล้วซูซ่าแตะไปนิดเดียวครับให้กับ ทางด้านของ รบนวัฒน์นะครับยืนอยู่ตรงนั้นแนวรับผู้เล่นของพลังการยืนเหม่อกันหมดเลยครับเนี่ยครับไม่คิดว่าบอลจะมาถึงครับโอ้โหทั้งเจฟเฟอร์สันทั้งมูฮัมเหม็ด มาร่าครับไม่ทันครับดูอีกครั้งครับวรุษจ่ายมา แล้วพยายามที่จะสับขาไขว้หลอกแล้วบอลมาถึง
ศาสนพงศ์ซ้ายเปิดลูกนี้ได้โบงเอาโดนไหลแล้วยังเลยไปถึงมาล่ายังได้บุกต่อครับพลังการ มาร่าโยนกลับมาใหม่ได้โบงและตีเสมอครับเอาจนได้
โอ้โห
2-2 ครับจากอามาริโดเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในเลกที่2นะครับอามาริโดจูเนียร์กองหน้าวัย25 ปีโอ้โหเทคแบบนี้หมดสิทธิ์นะครับด้านหลังชาติเวท เห็นอยู่นะครับเนี่ยยืนประกบติดกันอยู่แต่
นี่ครับโอ้โหใช่ครับ
ตัวใหญ่กว่าเยอะครับ
กระโดดโหม่งแบบกดเลยครับ เนี่ยมาร่าเปิดได้สวยมากครับเนี่ยครับ
ต้องช่วยกันเล่นแพร่อย่างดีดักได้เพราะรอสวนอยู่ครับพลังการ บอลตรงกลางส่องไกลฉลับ เกือบได้เรื่องอีกแล้วครับ
โอ้
มาก่อนอันนี้ประตูตีเสมอก็ซ้ายของวราดอนแต่ว่ายิงฉลับครับ
ยิงลูกนี้ครับ ใช่เขาบอกเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ
มาร่าครับ วาง